การแก้ไขตนเองด้วยอุบายทางธรรม สมเด็จพระพุทธองค์ทรงตรัสสอนไว้ ด้วยอุบายทางธรรมมากมายหลายวิธี เพื่อให้จิตของพวกเจ้า ซึ่งมีกิเลสร้อยรัดอยู่ สังโยชน์10 ข้อ หลุดออกตามลำดับจนเกิดเป็นอธิศีล อธิจิต และอธิปัญญาได้ตามลำดับ ผมเลือกยกเอามาแต่เฉพาะบางส่วน ที่ผมเห็นว่าเหมาะสมสำหรับบุคคลในกลุ่มที่ติดตามกันมาด้วยการสนทนาธรรม เพื่อนำไปสู่ความหลุดพ้นเป็นเวลา16 ปีแล้ว เป็นสำคัญ พระองค์ตรัสสอนไว้มีความสำคัญโดยย่อดังนี้ 1. อย่าเพ่งโทษผู้อื่น ใครจะดีจะเลวก็เรื่องของเขา พยายามรักษาใจเรา อย่าให้มีอคติกับใคร ถ้าจะละอารมณ์สองต้องดูจุดนี้ให้ดี ต้องดูให้ดี 2. พยายามอย่าเห็นว่าใครดีใครเลว ให้พิจารณาดูว่ากฎของกรรมทั้งหมด ทั้งสิ้นเป็นเรื่องธรรมดา วางเสียให้ได้ อารมณ์ก็จะเย็นลง ไฟราคะ ไฟโทสะก็จักเบาลง 3. ถามคนทั้งโลกไม่มีใครอยากเลว ทุกคนอยากดี แต่อารมณ์อกุศลกรรมบังคับทำให้จิตคิดเลว ปากพูดเลว กายทำเลว เพราะคิดว่าการกระทำของตนนั้นดี เพราะกฎของกรรมบังคับ ให้ดูเขาเป็นตัวอย่าง แต่จงอย่าไปเพ่งโทษเขา ให้เพ่งโทษตนเอง เพราะสังโยชน์10ยังไม่ขาด จะเป็นคนดีไปไม่ได้ 4. จงหมั่นอาราธนาบารมีพระรัตนตรัย แผ่เมตตาไปให้ผู้มีอุปการะคุณเนืองๆ จะทำให้เขาเป็นสุขด้วยผลบุญนี้ เพราะคนกตัญญูรู้คุณคน รู้คุณพระ พรหมเทวดา นางฟ้า ย่อมไม่มีที่อับจน หากจักลำบากบ้าง ก็เพราะกฎของกรรมที่เข้ามาสนอง ซึ่งเป็นเหตุสุดวิสัยที่ใครๆจะช่วยได้ 5. หากกฎของกรรมเกิดแก่เจ้า จงกำหนดรู้ และพึงยอมรับด้วยความสงบ โดยใช้ปัญญาพิจารณา ก็จักทราบ ทั้งเหตุทั้งผลอยู่ในนั้นเสร็จ การยอมรับกฎของกรรม คือการยอมรับความจริง หรืออริยสัจ ทำปัญญาให้เกิด นำไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ในที่สุด 6. อย่าฟื้นฝอยหาตะเข็บ จะทำให้คนรุ่นหลังตกนรก เพราะ ปรามาสพระรัตนตรัย เรื่องเหล่านี้ปุถุชนคนธรรมดาจะเข้าใจยาก ผมขอยกตัวอย่างทางโลก พอถึงวันปฏิวัติ รัฐประหาร มีการฆ่ากันทำร้ายกัน พวกเขาก็จะกระตุ้นให้คนรุ่นหลัง ซึ่งไม่รู้เรื่องให้รู้ การลืม บังคับให้จำแต่ของเลวๆ ทำจิตให้เศร้าหมองอยู่เสมอ เมื่อตายแล้วก็จะได้ไปสู่ทุคติ เหมือนพวกในอดีตเหล่านั้น 7. อย่าลืมคนที่พลาดพลั้งเสียทีนั้น ส่วนใหญ่ประมาท ทำอะไรไม่ใคร่ครวญเสียก่อน ชอบคิดแต่ส่วนดี จะเอาแต่ส่วนได้ เอาแต่คุณ เอาแต่สุข เพราะลืมไปว่าทำในโลกนี้มีคู่เสมอ จะเอาแต่อย่างเดียวไม่ได้ ไม่คิดให้ครบวงจร ส่วนเสียเป็นโทษเป็นทุกข์ที่จะเกิดตามมาไม่ได้คิด ด้วยเหตุที่มีอุปทานผิดๆนั่นเอง สภาวะของโลกจึงนำไปสู่ความฉิบหาย หรือทุกข์ หรืออนัตตาในที่สุด 8. อย่าเอาอารมณ์คนอื่นมาใส่ใจเรา ยกเว้นอารมณ์ของพระอริยเจ้าเท่านั้น ที่ควรใส่ใจอารมณ์สองเกิด เพราะชอบยุ่งกับผู้อื่นที่เป็นโลกียวิสัย จำเลวชอบ จำดีไม่ค่อยสนใจ ก็ขาดทุนทุกที เพราะลืมมงคลภายในที่ว่า อย่าคบคนพาล จงคบบัณฑิต บูชาคนที่ควรบูชา ชอบมีอารมณ์ขี้เก็บ หรือเก็บขี้อยู่เสมอ 9. การพ้นสุขหรือทุกข์ในโลกียวิสัย จะต้องเน้นที่จิตให้ทรงพรหมวิหารสี่เป็นสำคัญ รักษาจิตเข้าไว้ด้วยเมตตา กรุณา คือรัก สงสารจิตของตนเองก่อน มุทิตามีความอ่อนโยนให้แก่จิตของตนเอง ไม่สร้างความเร่าร้อน ให้แก่จิต มีอุเบกขา คือความสงบ วางเฉยในสิ่งที่มากระทบอารมณ์ของจิตทั้งปวง ทั้งสี่ประการนี้ ต้องพยายามทรงไว้เป็นอารมณ์ทั้งวัน แต่จำไว้ว่า ให้ทำแบบสบายๆ ทำด้วยความพอใจ คือฉันทะวิริยะจิตตะ วิมังสา มีความรักในพรหมวิหารสี่ มีความเพียรที่จักรักษาพรหมวิหารสี่ และใช้ปัญญาใคร่ครวญพรหมวิหารสี่อยู่เสมอๆ การตัดอารมณ์ที่จักติดในปฏิกิริยาของบุคคลอื่น ก็เป็นของไม่ยาก หรือการวางอารมณ์ปฏิกิริยาของตนเอง ที่ไหวไปด้วยความโกรธ โลภ หลง ก็เป็นของไม่ยาก ขอให้จงใคร่ครวญพิจารณาตามนี้ให้ดีๆ ก กรรมของพระพุทธเจ้าสอนให้เราเห็นทุกข์ตามความเป็นจริง ของการเกิดมามีร่างกาย ในวงเล็บทุกขสัจ ขอ ให้เห็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์อยู่ที่ใจ ในวงเล็บสมุทัย มีตัณหาสามประการคือ กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ใจยึดมั่นถือมั่นเป็นอุปทาน ไม่ยอมวาง คอ ให้เห็นผลของการปล่อยละวางสมุทัยได้แล้ว หรือดับต้นเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ได้แล้ว มีผลอย่างไร ในวงเล็บ นิโรธ งอ แนะนำวิธีปฏิบัติเพื่อให้ถึงความพ้นทุกข์ได้ ด้วยศีล สมาธิ ปัญญา คือการดับ การเกิด มีร่างกายได้อย่างถาวร เด็ดขาดตลอดกาล หรือพ้นทุกข์อย่างถาวร คือต้องเข้าสู่แดนพระนิพพานด้วยอริยสัจสี่เท่านั้น ทรงตรัสเน้นให้เห็นว่าพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ทรงตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้ด้วยอริยสัจสี่เหมือนกันหมด ทุกๆพระองค์ และพระอริยสาวกของพระองค์ทุกองค์ต่างก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ด้วยอริยสัจสี่ด้วยกันทั้งสิ้น มีทางนี้ทางเดียว ทางอื่นไม่มี 10. พระธรรมคำสอนของพระองค์ตรัสสอนไว้ถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ เมื่อย่อแล้วเหลือประโยคเดียว มีความสำคัญสรุปว่า จงพร้อมอยู่ในความไม่ประมาทเถิด จงอย่าประมาทนั่นเอง ดังนั้นใครจะประมาทก็เรื่องของเขา จงอย่าสนใจปฏิกิริยาหรือจริยาของผู้อื่น เราอย่าประมาทเท่านั้นเป็นพอ ไม่ใช่หน้าที่ของเราจะไปตักเตือนเขา ให้เตือนจิตของเราเองดีกว่า ท่องคาถาบทหนึ่งว่า ช่างมัน ทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ว่าพระหรือฆราวาส ถ้ายังตัดสังโยชน์10ไม่หมด ก็จะต้องมีความประมาททุกคน ภิกษุที่ละเมิดศีลมาจากความประมาท คิดว่าอาบัติเล็กๆน้อยๆ ไม่เป็นไร ความชั่วที่เกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นมโนกรรม วจีกรรม กายกรรมก็ดี เนื่องมาจากความประมาททั้งสิ้น ประมาทเพราะขาดเทวธรรม หรือหิริโอตตัปปะ ประมาทเพราะขาดนิสัมมะ กรณังเสยโย ประมาทเพราะคิดว่ากรรมเล็กๆน้อยๆไม่มีผล นี่เป็นหนทางแห่งความชั่ว อีกทั้งประมาทเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ ทำอะไรก็คิดว่าดีแล้วอยู่เสมอ มีความหลงเป็นที่ตั้ง คิดเข้าข้างตนเอง หลอกตนเอง ยึดทิฏฐิ คือความคิดของตนเองเป็นใหญ่ เป็นเอกาธิปไตย ยอมหักไม่ยอมงอ หมายความว่าไม่ยอมแพ้ความชั่วของผู้อื่น เพื่อที่จะชนะความชั่วของตนเอง โลกวุ่นวายอยู่ทุกวันนี้ก็ด้วยเหตุนี้เอง 11 อย่าลืมนะเจ้า ถ้าหากความคิดประเภทนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ ก็หันมาจับสังโยชน์10เป็นเครื่องวัดใจ เพื่อเตือนสติของตนให้มีสัมปชัญญะ กำหนดรู้ว่าสังโยชน์10ยังไม่ขาดหมดทุกข้อ คำว่าถูกต้องโดยไม่ผิดพลาดนั้นยังไม่มี ยังมีความประมาทอยู่ อย่าหลงคิดว่าตนเองดีเป็นอันขาด แม้พระอริยเจ้าเบื้องสูง ท่านตัดสังโยชน์10ได้หมดแล้ว แต่ขันธ์ห้ายังอยู่ ยังไม่ตาย ท่านก็ยังไม่คิดว่าตนเองดี เพราะยังมีร่างกายเป็นเครื่องจองจำ มีภาระจะต้องเลี้ยงดู ร่างกายท่านจึงอยู่ในความไม่ประมาท โดยเฉพาะความตาย มีอนาปานุสติ มรณาและอุปสมานุสติ อยู่ทุกขณะจิต ด้วยความไม่ประมาทในธรรม ท่านทราบดีว่าผู้ใดไม่ผิดพลาดเลย คือรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่ผิดพลาด มีแต่พระพุทธเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้น ให้พวกเจ้าศึกษาจุดนี้ให้ดีๆ ถ้าทำได้ ความประมาทก็จะลดน้อยลงไป การตัดสังโยชน์ที่เหลืออยู่ก็เป็นของที่ไม่ยาก 12 สมเด็จพระพุทธกัสสปะ ทรงพระเมตตาตรัสสอนอุบายในการละขันธ์ห้าโดยเฉพาะราคะ ทรงให้หลักโดยย่อว่า หากเห็นสิ่งใดว่าสวยสดงดงาม ให้เห็นเป็นนิมิตว่ามันไม่สวย โดยทำให้สิ่งนั้นหายไป หรือชำรุดแหว่ง หลุด ขาด ขนาดเล็กไป ใหญ่ไป ความสวยงามก็จะหมดไปทันที เช่น ตาสวย หากเอาลูกตานั้นออกไปเสีย จะเป็นอย่างไร ผมสวย ก็ให้ผมหลุดหัวโล้นเป็นอย่างไร ฟันสวย ก็ให้ฟันหลุด ฟันหลอ ฟันหักฟันผุ ไม่มีฟันจะเป็นอย่างไร ผิวสวยก็ลอกผิวนั้นออกเป็นอย่างไร ปากสวยก็ให้ปากแหว่งปากกว้าง ปากจูจะเป็นอย่างไร จมูกสวยให้จมูกโหว่จมูกหักจมูกรูปชมพู่จะเป็นอย่างไร แม้ดูร่างกายสวดทรงสมส่วนก็ให้มันใหญ่โตมโหฬารหรือผอมแห้งจะเป็นอย่างไร หรือลอกหนังเนื้อออกจนหมดเหลือแต่โครงกระดูกแล้วจะเป็นอย่างไร แม้อวัยวะเพศและแขนขา หากมันขาดด้วนหงิกงอผิดรูปไป ขนาดมันใหญ่ไปเล็กไป จะเป็นอย่างไรเป็นต้น ในอาการ32นี้ หากมันขาดไป หรือเล็กไปใหญ่ไป เกินพอดีล้วนทำให้หมดความสวยงามลงทันที ทั้งหมดล้วนเป็นอุบายในการตัดอารมณ์ราคะได้ทั้งสิ้น แต่จงอย่าลืมว่า ให้ใช้อุบายนี้ด้วยนิมิต ใช้ปัญญาเป็นนิมิตเห็นเท่านั้น